วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ เมื่อวานเนี้ยนะ ผมได้ทำการเปลี่ยน โช้คหลังละ แล้วก็ได้ปรับเซต ทั้งหน้าและหลังให้มันได้เข้าที่ได้รูปทรงนะ เพราะว่าตอนแรกผม โช้คหน้าของผมอ่ะ ได้เสร็จแล้วก็คือผมได้ใส่โช้ค S13 แล้วก็แปลงตัดต่อใส่ดุมเข้าไปนะ ก็จะได้เป็น โช้คที่มี strut ด้วย แล้วก็มีตัวปรับ camber ด้วยนะครับ มันก็ใช้ได้ดี กับโช้คหลังผมใช้โช้คของ Kayaba KYB นะครับ ปรับได้ 8 ระดับ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือช่วงล่างผมก็ได้ทำการเซตอะไรทุกอย่างหมดเรียบร้อยใช้ได้ใช้งานได้ดี ตอนนี้ก็ดีแล้ว เรื่องช่วงล่างก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือเก็บรายละเอียดอย่างอื่นต่อไป ก็อาจจะ ทำภายใน ต่อจากนี้นะครับ ก็ทำภายใน อ๋อ ใช่ เดี๋ยว มีกระจกที่ผมได้มานะ มันมีปัญหากับทรงที่ ผมไม่ชอบมันนะ แต่ผมได้ทำการ ดัดแปลงมันไปนิดๆหน่อยๆ แล้วมันก็ได้เข้าทรง ก็เหลือใส่กระจก แล้วก็ใส่คิ้ว คิ้วก็เสร็จไปแล้ว เหลือแค่ติด เอาเข้าไปติดตั้งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะไปถึงภายใน ผมก็จะทำภายในละ ภายในก็ มันจะมีไอ้ที่เบาะที่ขาดอยู่นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนคู่หน้า แต่ยังเป็นของอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร และเดี๋ยวอันนี้เรามาดูนะ อันนี้คือ ที่มันปรับได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นจุ๊บ อันนี้ปรับระดับได้ 24 ระดับนะครับ แต่ผมปรับไปแค่เบอร์ 4 ผมใช้เบอร์ 4 ใช้ไปแค่ ระดับที่ 4 โห ที่ 4 นี่ ก็ได้อยู่แล้วอ่ะ ยังไม่ถึง 24 นะครับ อันนี้ก็คือ ปรับ camber เลื่อนได้ อันนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ดูโดยรวมนะ ทั้งหน้าล้อก็ออกมาสวยงามอยู่ นี่นะครับ คือตอนนี้ก็เตี้ยเตี้ยเลย อันนี้นะครับ อันนี้ข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้คือโช้คหลังผม นี่นะครับ นี่โช้คหลังผมใส่ได้เอาไว้ ปรับระดับได้นะครับ นี่ก็ภายในนิดหน่อย โอเค อันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ เครื่องตอนนี้ ใช้ได้ปกติละ วิ่งดีเลย เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนคาบูที่เป็นกองเหมือนกองเปลือยอะนะ แล้วก็เปลี่ยนคาบูตัวใหม่ แล้วก็ เปลี่ยน header ได้ดูไว้แล้ว ดู header ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยน header กับคาบู อันนี้ส่วนเรื่องเครื่องนะครับ ก็จะอัพเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็อาจจะดูต่อไปว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือที่ผมทำไปทั้งหมดนะครับ มันก็มีอยู่เพียงเท่านี้กับช่วงล่างนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง คลิปที่ผ่านมาก็ให้ได้เห็นแล้วว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือเสร็จไปกับเรื่องช่วงล่างแล้วนะครับ ก็ อ๋อแล้วมันมีอันนึงคือผมสั่งตัวพับซุ้มมา แล้วเดี๋ยวผมจะทำพับซุ้มยังไง พับซุ้มยังไงเป็นแบบไหน เพราะว่าผมต้องการให้ล้อถ่างออกมาอีก เพราะตอนนี้ล้อมันหุบไปในความคิดผมนะ ผมจะทำให้ล้อมันออกมาอีก แล้วซุ้มมันต้องออกมาครับ ผมคิดว่า ในวิธีที่ผมจะทำเนี่ย มันน่าจะทำออกมาได้ประมาณครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่ง ซึ่งในมันน่าจะพอดี กับที่ผมต้องการนะครับ แต่มันอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้นะ เพราะว่า ผมก็ศึกษาใน YouTube นะ เขาก็มีคนทำ แบบนี้มันก็ได้ออกมา เหมือนกันนะครับ แต่ โดยที่ไม่ต้องใส่โป่งอะนะ โป่งเย็บหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าผมต้องการให้มันออกมาประมาณครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งนะครับ ทั้งหน้าซุ้มอะมันใหญ่อยู่แล้วถ้าเหลือทั้งหลังอะผมคือต้องแก้ปัญหาทั้งหลังเรื่องนี้ อันนี้เดี๋ยวก็ค่อยดูคลิปต่อไปนะครับ ติดตามดูว่าผมจะทำยังไงเกี่ยว กับเรื่องซุ้มนะครับ อะไรตอนนี้ก็เหลือจะติดกระจกใส่คิ้ว เก็บภายในแล้วก็ทำซุ้มนะครับ ทุกอย่างก็ ช่วงล่างก็ใช้ได้ดี แล้วก็ ผมก็จะพยายามทำเองให้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้นะ เพราะในความคิดของผมก็คือ คนอื่นก็ทำได้เราก็ต้องทำได้นะ มันไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่แรกครับ หัดไปเลยคนที่ยังไม่เคยลองทำ ก็ลองทำดู ดีไม่ดีอย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วเราก็ได้รู้ว่า อันนี้มันทำไปแล้วไม่ดี อันนี้มันทำแล้วมันดี เราก็ได้เรียนรู้นะครับ มันได้ฝึกฝนตัวเองอะนะ ในความคิดของผมนะ คือผมก็ไม่เคยหลายๆอย่างที่ผมทำผมก็ยังไม่เคยทำนะ แต่ผมก็ลองทำดู แล้วมันก็ได้ เหมือนสีรถ ผมก็เพิ่งมาทำครั้งนี้คันนี้คันที่2เอง เพราะว่าผมก็ใช้ประสบการณ์จากคันที่ผมเคยทำอะนะครับ ผมก็มาคิด ดัดแปลงใช้กับคันนี้มันก็โอเคออกมาได้ นั่นคือประสบการณ์ที่เราจะได้เรียนรู้นะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำ วันนี้ผมก็ มาให้ดูกับปัญหาเรื่องกระจก มองข้างของผมนะ อันนี้ผมได้สั่งกระจกมองข้างที่ติดไฟแก้มมานะครับ เป็นทรงนี้ ปัญหาของมันคือองศาที่ใส่เข้าไปในรถแล้วอ่ะ ผมไม่ชอบ คือตอนแรกมา มันจะตั้งอย่างนี้เลยอ่ะ ใส่แล้วมันตั้งอยู่อย่างเงี้ย ตั้งมันองศามันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันโหใส่ไปแล้วผมตลกมาก ผมก็เลยหาวิธี คืออันนี้คือปรับลงสุดแล้วอ่ะ มันได้แค่นี้นะ ผมก็เลยไม่รู้จะทำไง ผมก็หาวิธีแก้ปัญหาให้ เพราะว่าผมอยากให้มันเป็น นอนแบบแนวแบบเสมอ กับตัวรถไปเลย เสมอให้มันแบบเป็นแนวอย่างเงี้ยเลยนะ ผมก็เลยทำการดัดแปลงมัน จนมันได้ในสิ่งที่ผมต้องการนะครับ ผมก็เลยทำการถอดออกมาป๊าบถอดมามันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างเงี้ยนะ มีน็อต มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถอดออกมา ซึ่งปัญหามันติดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือเดิมมันเป็นอย่างนี้ มันใส่ไป ตรงนี้มันไปค้ำอยู่ มันลงได้ไม่สุด ผมก็เลยทำการตัด นี่ ผมก็เลยทำการตัดนะครับ นี่เลย ผมก็เลยปาดตรงนี้ลงมาให้มันเฉียงกับองศาให้มันได้ เพื่อจะให้กระจกมันลงมาได้อีก นี่นะครับ โชคดีว่าอันนี้มันเป็นพลาสติกที่เป็นแบบตันนะ ผมก็เลยตัดลงไปได้ ไล่ลงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดจนองศามันได้ในสิ่ง ได้ที่เราต้องการ ตรงไหนติดแล้วก็ปรับแต่งไปผมก็ปรับแต่งอันนี้มันอาจจะไม่สวยเพราะว่าแต่เรามองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ ด้านเนี้ย ผมก็เลยแต่งไปเรื่อยๆนะ ไม่ซีเรียสเพราะว่ามองไม่เห็น <laughs> มันเพราะมันอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ผมก็เลย ใส่ไปปุ๊บ ตรงนี้ก็แก้ปัญหา ทำแก้ปัญหาไป แล้วทีนี้ผมก็มาใส่นะครับ อันนี้นะครับ อย่างนี้ แค่นี้เองนะฮะ แก้ปัญหาได้ จาก เท่านี้องศามันเป็นอย่างนี้ ได้นิดหน่อยนะ ตอนนี้ได้ในสิ่งที่ต้องการเลย นอนสวย รู้ครับ นี่คือแบบนี่องศาต่างกันเลยอ่ะ เห็นไหม นี่นะครับ นี่คือลงมาได้สุดเลย เดี๋ยวผมวางเลยนี่จะได้เห็น เห็นไหม เห็นไหม องศาต่างกันเลยนะครับ อันนี้คือลงมานอนได้เลยอย่างนี้ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ไขล็อกไปเลย โอเค ได้แล้ว เห็นไหม อันนี้ลงมาแบบไอ้นี่มากอะ เตี้ยอันนี้สูงอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าถ้ามันเป็นแบบเสมอกับรถ เสมอกับพื้นอะนะ ที่จะไม่ชันขึ้นมานะ มันจะทำให้รถดูสวยขึ้นนะ ในความคิดผมนะ มันจะทำให้ทรงมันดูดีขึ้น โอเค แล้วเดี๋ยว อันนี้ก็คือเรื่องกระจกนะ อันนี้ผมก็แก้ปัญหาเสร็จละ แล้วเดี๋ยวเหลือรอทำการติดตั้ง อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องกระจกองศาผมไม่ได้ แล้วผมแก้ปัญหายังไงนะครับ มันถึงได้ ยังไงก็ผมมาอัปเดตเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำ หรือไม่ชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ